หลังจากที่เราทำความสะอาดขนตาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เราก็เป่าให้แห้งนะคะ แล้วก็เอา iPad เนี่ยมาวางนะคะ ให้เรียบเลยนะคะ อย่าให้ย่นนะคะ แล้วก็ถ้ามีขนตาเป็นเส้นอ่อนๆเล็กๆยังปิดไม่หมด เราก็เอา กระดาษกาวมาแปะแบบนี้นะคะ แล้วก็มีขนตาส่วนเกินที่ลูกค้าได้ต่อไปนานแล้วเนี่ย เหลืออยู่เส้นหนึ่งก็ต้องเอาออก หรือว่าถ้ามีเหลือกี่เส้นก็ออกไป เราก็ตามด้วย primer นะคะ แบบนี้ primer ก็ระวังนะคะ อย่าให้ เขามีความเปียกชื้นมากเกินไป เพราะอาจจะทำให้แสบตาได้นะคะ เอาแค่พอสมควร แล้วก็ทำสองข้างให้เรียบร้อยนะคะ ติดให้เรียบเนียนแบบนี้ ตามด้วย เทปกาวนะคะ แปะนะคะ ให้สนิทเลย อย่าให้มีขนตาด้านล่างเนี่ยเหลือแม้แต่เส้นเดียวนะคะ แล้วก็อย่าให้ชิด ใกล้ตามากเกินไป ไม่งั้นแล้วจะทำให้กระดาษกาวนี้เนี่ย บาดจอตาได้นะคะ ทำให้อักเสบระคายเคืองได้นะคะ หลังจากนั้นแล้วเราก็จะมา ยึดด้วยเทปนะคะ ซึ่งเทปกาวเนี่ยก็จะลดการ แน่นของกาวไปแล้วระดับหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาแบ่งชั้นตาเพื่อจะได้ต่อได้อย่างง่ายดายนะคะ ก็คือเริ่มชั้นล่าง ให้เราเนี่ย นะคะต่อ ด้วยความ เรียกว่าเว้นระยะนะคะ อย่าให้ต่อแล้วแบบอยู่ใกล้ๆกัน คือต่อหนึ่งเส้นแล้วก็ต้องต่อหัว ตา แล้วก็ไปต่อหางตา แล้วก็มาต่อกลางตา คือเว้นระยะไปนะคะ ให้ไม่ อยู่ใกล้ชิดกัน เพราะว่าถ้าหากว่ากาวยังไม่แห้ง ก็จะทำให้ ขนตาที่เราต่อใหม่ๆ มันอยู่ใกล้กันเนี่ย มันไปชนกัน แล้วมันก็ทำให้ติดกันได้นะคะ ทำให้ ยุ่งยากในการทำงาน แล้วก็ไม่สวยงามเลย นะคะ ก็จะต่อสับหว่างกันไปแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเกือบหมดเลยนะคะ หรือว่าหมดทุกเส้นเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะ มา ต่อในชั้นอื่นๆต่อไปนะคะ จนกระทั่งเสร็จนะคะแบบนี้ เวลาต่อนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เว้นระยะความห่างของขนตาปลอมที่เราต่อลงไปกับหนังตาเนี่ย ต้องเว้นระยะอย่าให้ไปติดกับหนังตา หรืออย่าให้ไกลจากขอบ ผิวหนังตา หรือโคนขนตาเนี่ยมากเกินไป หมายถึงโคนขนตานะคะ ไม่ใช่หนังตานะ ก็คือ เว้นระยะอย่าให้ไกลหรือว่าติดจนถึงหนังตานะคะ ในการต่อขนตาทุกๆเส้นเลย หลังจากที่ต่อมาแล้วชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาเทปกาวขึ้นนะคะ แล้วก็ต่อในชั้นที่2ต่อไปนะคะ ก็แบ่งขนตาอีกเช่นเคยนะคะ ต่อในชั้นที่2ต่อไปนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะเป็นชั้นบนที่เราต่อชั้นสุดท้ายละนะคะ ก็ ทำการต่อจนกระทั่งเสร็จนะคะ เมื่อต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใช้แปรงมาปัดแปรงให้สวยงามนะคะ หนึ่งแล้วเสร็จแล้ว1ด้านนะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อย แล้วก็ดูเปรียบเทียบกันว่าข้างที่ต่อแล้วกับข้างที่ยังไม่ต่อเป็นอย่างไร และสุดท้ายเสร็จทั้งสองข้างนะคะ เอาเทปกาวออกอย่างระมัดระวังอย่าให้ลูกค้าเจ็บนะคะ ทั้งบนและล่างนะคะ ทั้งกระดาษกาวและ iPad นะคะ แล้วก็มาจัดแต่งขนตา ให้เรียบร้อยสวยงามอีกครั้งหนึ่ง